SLN Facts from Football วันนี้ขอเสนอ sebastianhoeness หลานชายคุมม้าขาว ทัดเทียมทีมคุณลุง ก่อนจะไปรับชมกัน ฝากกดแชร์กดไลค์กด See First และ Subscribe ในเพจและช่อง Football SLN กันด้วยนะครับ ในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันฤดูกาลนี้ นอกจากไบเออร์เลเวอร์คูเซนของกุนซือชาบีอลอนโซ ที่กำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมท้าสู้กับบาเยิร์นมิวนิกได้อย่างสูสี พร้อมกับรักษาตำแหน่งจ่าฝูงเอาไว้ได้อย่างเหนียวแน่น นอกจากทัพห้างขายายังมีอีกหนึ่งสโมสรที่สามารถดีดตัวขึ้นมาจนมีลุ้นจบหัวตาราง จากที่ปีก่อนผลงานเข้าขั้นโคม่าเกือบตกชั้น แต่พวกเขาก็ผ่านพ้นมาได้ด้วยฝีมือของโค้ชหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงวัยเพียงแค่ 41 ปีอย่าง sebastianhoeness ตัวของ sebastianhoeness เกิดเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม 1982 ณ เมืองมิวนิกทางตอนใต้ของประเทศเยอรมนี โดยเขาเป็นลูกชายของคุณพ่อดีเทอร์เฮอร์เนส และแน่นอนว่าเขาก็คือหลานชายแท้ๆของอูลี่เฮอร์เนส พี่ชายของคุณพ่อที่เป็นถึงตำนานและอดีตประธานสโมสรของบาเยิร์นมิวนิกซึ่งตอนนี้เขากลายเป็นประธานกิตติมศักดิ์ควบคู่กับการเป็นสมาชิกของคณะกรรมการกำกับดูแลภายในสโมสร ในขณะที่คุณลุงและคุณพ่อต่างมีอาชีพนักฟุตบอลที่เกี่ยวข้องกับทัพเสือใต้ แต่เส้นทางค้าแข้งของ sebastianhoeness นั้นถือว่าแตกต่างอย่างสิ้นเชิง โดยของเซฟเฮอร์เนสเขาเริ่มลงเล่นฟุตบอลอาชีพกับทีมชุดสำรองของแฮร์ธ่าแบร์ลินในปี 1999 ตามด้วยการย้ายไปฮอฟเฟนไฮม์ช่วงสั้นๆในปี 2006 และได้ย้ายกลับมายังทีมชุดสำรองของแฮร์ธ่าแบร์ลินก่อนจะประกาศเลิกเล่นอย่างเป็นทางการในปี 2010 หลังอำลาวงการนักเตะได้ไม่นาน sebastianhoeness ก็ได้หันมารับงานโค้ชบ้าง โดยเริ่มต้นคุมทีมชุดเยาวชนให้กับสโมสร FC Hertha Nundeik Sendorf Uneisen หรือ FC Hertha 03 Zehlendorf ชุด U19 ในช่วงระหว่างปี 2011 ถึง 2013 จากนั้นเขาเริ่มไต่เต้าไปคุมชุดเด็กกับทีมที่ใหญ่ขึ้นอย่าง RB Leipzig ในช่วงปี 2014 ถึงปี 2017 และได้ย้ายมาคุมชุดเยาวชนของบาเยิร์นมิวนิกในช่วงปี 2017 ถึงปี 2020 โดยเกียรติประวัติหนึ่งเดียวของเขาในการคุมทีมจนถึงตอนนี้ นั่นคือการพาบาเยิร์นมิวนิกชุดสำรองคว้าแชมป์ลีกา 3 มาครองได้สำเร็จในฤดูกาล 2019-20 พอเขาเริ่มสั่งสมประสบการณ์จากการคุมชุดเด็กได้มากขึ้น ตัวของเซฟเฮอร์เนสก็ได้โอกาสให้ย้ายมาคุมทีมชุดใหญ่ของฮอฟเฟนไฮม์อดีตต้นสังกัดที่เขาเคยย้ายมาค้าแข้งเพียงแค่1ปี ซึ่งผลงานในการคุมฮอฟเฟนไฮม์ประมาณ 2 ปี ก็ถือว่าไม่ได้โดดเด่นอะไรมากนัก โดยการคุมทีมไป 81 นัด ชนะ 32 เสมอ 19 แพ้ 30 ยิงไปถึง 152 และเสียถึง 141 ประตู แม้ผลงานตัวเลขจะค่อนข้างสุดโต่ง แต่เขาก็สามารถพาฮอฟเฟนไฮม์รั้งอันดับกลางตาราง อยู่รอดปลอดภัยได้อย่างสบายหายห่วงทั้ง 2 ปี จากนั้นวันเวลาก็ผ่านไปเกือบ 1 ปี ในวันที่ 3 เมษายน ปี 2023 สโมสร VfB Stuttgart ก็ได้แต่งตั้งเซบาสเตียน เฮอร์เนสในวัยแค่ 40 ปี ให้เข้ามารับงานคุมทีมแบบเผือกร้อน เนื่องจากในปีนั้นผลงานของทัพม้าขาวถือว่าย่ำแย่ เริ่มตั้งแต่การคุมทีมของกุนซือเปียกริโนมาตาราโซยาวมาจนถึงคนก่อนหน้าอย่างบรูโน่ ลับบาเดีย โดยเซฟเฮอร์เนสมีเวลาไม่ถึง 3 เดือนในการกอบกู้สตุ๊ตการ์ทให้รอดพ้นจากการตกชั้นในบุนเดสลีกา ซึ่งผลงานการคุมทีมของเซฟเฮอร์เนสในปีนั้นเริ่มเป็นที่จับตามองอยู่พอสมควร เพราะช่วงเวลา 8 นัดสุดท้ายในบุนเดสลีกาเขาพาทีมคว้าชัยไปได้ 3 นัด เสมอ 4 และแพ้แค่นัดเดียว ช่วยให้สตุ๊ตการ์ทจบด้วยอันดับที่ 16 ชนิดที่เกือบตกชั้นไปในโซนสีแดง เท่านั้นยังไม่พอภารกิจของเซฟเฮอร์เนสก็ยังไม่หมดลงแต่เพียงเท่านี้ เพราะเขาต้องพาทัพม้าขาวไปลงเล่นนัดชี้ชะตาเพลย์ออฟเลื่อนชั้นตกชั้นกับทีมอันดับ 3 ในลีกรองอย่างฮัมบูร์กเอสฟาลแล้วผลก็ปรากฏว่าม้าขาวสตุ๊ตการ์ทเป็นฝ่ายที่คว้าชัยไปได้แบบเย่าเยือน ส่งให้ทีมของเซฟเฮอร์เนสยังได้โอกาสลงเล่นในบุนเดสลีกาต่อไป จนมาถึงฤดูกาลนี้ 2023-24 ตัวของเซบาสเตียนเฮอร์เนสก็ยังได้โอกาสจากสโมสรให้คุมทีมต่อไป ซึ่งใครจะไปคาดคิดว่าจากทีมที่ดิ้นรนหนีตกชั้นในปีก่อนกลับกลายเป็นทีมที่เกาะอยู่หัวตารางในเวลานี้ ช่วงเวลาประมาณ 10 นัดแรกของเกมลีกฤดูกาลนี้สโมสร VfB Stuttgart คว้าชัยไปได้ 7 นัด และแพ้ไปอีก 3 นัด และเมื่อผ่านพ้น 10 นัดแรกในลีก ฝั่งของสตุ๊ตการ์ทก็พยายามลงเล่นคว้าแต้มมาได้อย่างต่อเนื่อง ถึงขั้นที่พวกเขาพลิกไปคว้า 3 แต้มจากทั้งโบรุสเซียดอร์ทมุนด์และอาร์บีไลป์ซิชรวมถึงพวกเขาก็แบ่งแต้มกับจ่าฝูงอย่างไบเออร์เลเวอร์คูเซนมาได้อีกด้วย โดยณปัจจุบันนี้ 24 นัดที่เซฟเฮอร์เนสคุมทีมในบุนเดสลีกาเขายังคงรักษาคอนเซปต์ entertain สุดโต่งเหมือนเช่นเคย โดยการคว้าชัยไป 16 นัด เสมอ 2 แพ้ 6 ยิงไป 55 และเสียไป 31 ประตู รั้งอยู่อันดับที่ 3 บนลีกสูงสุดของเยอรมัน นอกจากนี้ถ้าเรามาเจาะลึกเพิ่มเติมว่ามีปัจจัยอะไรอีกบ้างที่พลิกให้ทีมอย่างสตุ๊ตการ์ทกลับมาพังงาดได้ถึงเพียงนี้ ก็เห็นจะเป็นความหลากหลายในเรื่องของแท็กติก เนื่องจากในปีนี้เซบาสเตียนเฮอร์เนสมีการปรับแผนการเล่นมาแล้วถึง 3 แผน ได้แก่แผน 4-2-3-1 แผน 4-4-2 แบบหน้ากระดานกลางรับคู่ และมีแผนหลัง 3 อย่างระบบ 3-4-3 เอาไว้เป็นตัวเลือกรอง โดยทุกแผนการเล่นที่ว่ามาก็จะมีรูปแบบการเข้าทำที่คล้ายคลึงกัน นั่นคือรับสุดตัวก่อนรุกสุดโต่งหมายถึงการตั้งโซนแนวรับให้แคบแบบมีวินัย ส่วนบรรดาตัวรุกก็จะพยายามวิ่ง pressing เพื่อแย่งบอลกลับมา และเมื่อเอาบอลกลับมาครอบครองได้ บรรดาผู้เล่นตัวรุกริมเส้นก็จะรีบทางออกข้าง ให้แผนการเล่นดูกว้าง และมีพื้นที่การเล่นมากขึ้น ก่อนเริ่มแผนการบุกสุดโต่งด้วยการให้ผู้เล่นริมเส้นหรือกองกลางคอยผ่านบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษ แล้วให้2กองหน้าตัวเก่งอย่างเซอูกิราซีกับเดนิสอุนดาฟได้ลองลุ้นจบสกอร์ ด้วยระบบแบบแผนที่ชัดเจนทำให้ในบุนเดสลีกาฤดูกาลนี้ VfB Stuttgart เป็นหนึ่งในสโมสรที่เล่นเกมรุกบุกมัน ชนิดที่ว่าไม่มีเกมไหนที่พวกเขาชนะ โดยการยิงประตูคู่แข่งเพียงแค่ลูกเดียว ในทางกลับกันการบุกสุดโต่งของทีมก็ทำให้ทัพม้าขาวเสียประตูแทบทุกนัด ซึ่ง 24 นัดในลีกฤดูกาลนี้ พวกเขาเพิ่งเก็บคลีนชีทไปได้แค่ 6 นัดเท่านั้น อย่างไรก็ตามต่อให้ทีมจะเสียประตูมากน้อยแค่ไหน แต่ตอนนี้ทีมอย่าง VfB Stuttgart ยังคงยิงประตูได้อย่างถล่มทลาย และคว้าชัยไปได้อย่างต่อเนื่อง ประกอบกับในช่วงหลังทัพเสือใต้ในยุคของโทมัสทูเคิลบรรดาผู้เล่นหลายคนก็เริ่มดูหมดไฟ จนพาให้ผลงานดู drop ลงอย่างเห็นได้ชัด ส่งผลให้ตอนนี้ทัพม้าขาวรั้งอันดับที่ 3 มี 50 คะแนน ไล่ตามอันดับที่ 2 อย่างบาเยิร์นมิวนิกซึ่งเป็นต้นสังกัดของคุณลุงอยู่เพียงแค่ 4 แต้มเท่านั้น ผลงานที่สุดยอดในอดีตของอูลี่เฮอร์เนสก็ได้พัฒนาและสรรสร้างให้บาเยิร์นมิวนิกกลายเป็นยอดทีมเบอร์หนึ่งในลีกฟุตบอลเยอรมันมาอย่างยาวนาน แต่จนถึงตอนนี้ทัพเสือใต้ที่เคยบินสูงมาอย่างต่อเนื่อง ก็เริ่มที่จะดูแผ่วลงไป เป็นเวลาประจวบเหมาะกับการที่หลานชายของเขาอย่างเซบาสเตียนเฮอร์เนสพาทัพม้าขาวทำผลงานออกมาได้ดีเกินคาด และบรรดาตัวเลขก็เริ่มทัดเทียมหรือเทียบเท่าทีมของคุณลุงมากขึ้น ทั้งนี้ต้องมารอดูกันว่าถ้าเซบาสเตียนเฮอร์เนสในวัย 41 ปี ยังคงรักษามาตรฐานการคุมทีมแบบนี้ต่อไป เชื่อว่าในอนาคตอันไกลสโมสรของคุณพ่อและคุณลุงอย่างบาเยิร์นมิวนิกหรือทีมอื่นทั้งในและนอกลีกเยอรมันก็น่าจะรีบตามจีบกุนซือหนุ่มรายนี้ให้ย้ายไปรับงานคุมทีมที่ใหม่อย่างแน่นอน ถ้าชอบคลิปนี้กดแชร์ กดไลค์ กด See First และ Subscribe ในเพจและช่อง Football SLN กันด้วยนะครับ และตอนนี้มีฟีเจอร์ให้ส่งดาวและ Super Thanks เรียบร้อยแล้ว สามารถ support ทางตรงเข้ามาได้เลยครับ และรายการ SLN Facts from Football ครั้งหน้าจะมาพูดถึงเรื่องอะไร รอติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมพี่หนึ่ง SLN ต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ